สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกับครูพินอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะ ในวันนี้วันอะไรคะเด็กๆ วันอะไรคะครูพินใส่เสื้อสีอะไรคะ ใส่สีอะไรคะ ครูพินใส่เสื้อสีเหลืองค่ะ วันนี้คือวันจันทร์ วันที่ 5 เดือนกรกฎาคม พศ 2564 ค่ะ ในสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 6 แล้วนะคะ ที่เราเรียนรู้หน่วย ขยับกายสบายชีวีนะคะค่ะ ในอาทิตย์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรคะเด็กๆ อาทิตย์ที่แล้วเรียนเรื่องอะไรคะ เราเรียนเรื่อง หน่วยที่ 5 กินดีอยู่ดีมีสุขค่ะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ประโยชน์ของการพักผ่อน เด็กๆ ทราบไหมคะว่าประโยชน์ของการพักผ่อน คืออะไร เด็กๆ ทราบไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะคะ ว่าประโยชน์ของการพักผ่อน คืออะไรและมีต่อร่างกายเราดีต่อร่างกายเราอย่างไรนะคะ เด็กๆ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะประโยชน์ของการพักผ่อนนะคะ เด็กๆลูกทำให้ร่างกายเจริญเติบโต เมื่อเด็กๆนอนพักผ่อนเพียงพอ จะทำให้ร่างกายแข็งแรงเจริญเติบโตสมวัย และเด็กๆต้องนอนพักผ่อนกี่ชั่วโมงคะ กี่ชั่วโมงคะ 12 ชั่วโมงต่อวันเลยนะลูกเราจะได้ร่างกายแข็งแรงนะคะ ค่ะเด็กๆจ๋ามาดูประโยชน์ของการพักผ่อนนะคะค่ะข้อ 1 เสริมสร้างสมาธิและความจำนะคะ เพื่อให้เด็กๆมีสมาธิและความจำที่ดีในการเรียนนะคะ ข้อ 2 ช่วยให้อารมณ์ดี ร่าเริงแจ่มใส ไม่หงุดหงิด และก็ไม่งอแงต่อคุณพ่อคุณแม่ หรืออยู่ที่โรงเรียนนะคะ ค่ะ ข้อต่อไปข้อ 3 ค่ะ ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรานะคะ เราจะได้มีภูมิคุ้มกันไม่ป่วยนะคะ ค่ะเด็กๆเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของการพักผ่อนแล้วนะคะ เด็กๆค่ะ เด็กๆค่ะเดี๋ยวมาสรุปพร้อมกับครูพินนะคะว่าประโยชน์ของการพักผ่อนน่ะมันดีต่อร่างกายของเราอย่างไรนะคะค่ะ ข้อ 1เสริมสร้างสมาธิและก็ความจำนะคะ ให้เด็กๆมีความจำที่ดีนะคะ มีสมาธิที่ดีนะคะ ข้อ 2 ช่วยให้อารมณ์ดีร่าเริงแจ่มใสนะคะ ไม่หงุดหงิดนะคะ ไม่งอแงนะคะค่ะ ในการพักผ่อนประโยชน์ของการพักผ่อนเป็นไงคะ เห็นไหม ค่ะ ข้อ 3 ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ ให้ร่างกายของเรามีอะไรคะ ร่างกายแข็งแรงเจริญเติบโตนะคะค่ะ ในวันนี้ครูวินก็จะสรุปเพียงแค่นี้ เดี๋ยวใน วันพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันนะคะ เดี๋ยวครูพินขอจบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวท้ายครูพินมีใบงานให้เด็กๆทำนะคะ ค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ ค่ะใบงานในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบภาพที่เตี้ยกว่านะคะ ค่ะบ๊ายบายค่ะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ